กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับวันนี้เราก็มีเหรียญในส่วนของเหรียญ1บาทนะครับเป็นเหรียญ1บาทวัดพระแก้วนะครับที่จะมาให้ข้อมูลความรู้กับเพื่อนๆนักสะสม นะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญในส่วนของบล็อกพระเศษเล็กนะครับสังเกตที่พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ จะแตกต่างกับของ ที่เป็นบล็อกธรรมดานะครับยังเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวผมเอาเหรียญปกติเนี่ยมาเทียบไปดู นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูที่ตรงปกคอเสื้อนะครับ เหรียญทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะปกคอเสื้อสั้นนะครับขวามือปกคอเสื้อยาวนะครับแล้วสังเกตดูที่ดอเด็กนะครับดอเด็กของเขานะครับเห็นไหมครับ จะมีระยะห่างนะครับตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆเลขหนึ่งเลย นะครับแตกต่างจากเหรียญนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับในเว็บเนี่ย ขายกันนะครับอยู่ที่ราคา 4,800 บาทนะครับ สภาพผ่านใช้นะครับ บางร้านก็รับซื้อให้ในราคาเริ่มต้น 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่ดูนะครับในเว็บเนี่ย ขายราคา 4,800 เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะซื้อจะขายถ้ามีเหรียญแบบเนี้ยอย่าไปขายในราคาที่มันต่ำเกินไปนะครับอย่าให้ร้านรับซื้อเหรียญกดนะครับกดราคาถ้าคุณมีบล็อกเนี่ยตามที่เราต้องการในบล็อกเนี้ยเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เป็นเหรียญ1บาท ปี 2525 วัดพระแก้วธรรมดานะครับ ด้านหน้าเราก็ดูนะครับนี่ในส่วนของพวกเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตตรงดอเด็กให้ดีๆนะครับสังเกตตรงดอเด็กให้ดีๆเขาจะมีในส่วนของ ช่องว่างนะครับตรงหัวม้วนเนี่ยตรงหัวดอเด็กเนี่ยเห็นไหมครับจะมีช่องว่าง นะครับเยอะนะครับ และลักษณะของดอเด็กเนี่ยจะคล้ายๆกับเลขหนึ่งไทยนะครับเลขหนึ่งไทยนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนี่ยเห็นครับ จะแตกต่างจากเหรียญที่ทุกคนทุกท่านมีนะครับแล้วก็นี่ปกคอเสื้อตัวนี้นะครับจะสั้นนะครับเห็นไหมครับ โอเคส่วนราคาซื้อขายกันนะครับก็ มีการเล่นหากันนะครับในตลาดนักสะสมตั้งแต่ 1,000 นะผมบอกเลยนะครับว่ามีร้านรับซื้อให้แค่ 1,000 นะครับสภาพผ่านการใช้แต่บางร้านก็ราคา 3,000 ก็มีนะครับผม ส่วนผมก็สามารถ เรียกว่าส่งภาพเข้ามาประเมินราคาก่อนได้นะครับก่อนที่จะขายนั่นเองนะครับก็เอาสภาพเหรียญมาคุยกันนะครับ เราก็ประเมินราคาให้ตามสภาพนะครับถ้าสภาพผ่านการใช้มาก็เริ่มต้นผมให้ 2,500 ละกัน นะครับ แต่ถ้าสวยๆมาเลยก็อาจจะได้ถึง 17,000 นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะขายอยากขายมีแล้วอยากขายในราคาต่ำๆหรือที่ไปขายนะมีร้านรับซื้อให้แพงกว่านั้นอีกนะครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับระวังจะเจอกดราคานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางเว็บด้วยนะครับ ที่ มีการตั้งร้านค้านะครับ เพื่อให้ พวกเรานะครับนักสะสมเนี่ยได้ทำการศึกษาค้นคว้าแล้วก็ทราบถึงราคาก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ